สวัสดีครับผมกับพวกเราอีกครั้งนะครับกับรายการ Top Barber Season 2 นะครับตอนนี้ก็เป็นตอนพิเศษกันเลยครับพี่ต้อฮะ
สวัสดีครับ การ Top Barber Season 2 ครับผม ใช่ครับผม
เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมกับงาน Bangkok International นะครับผม Hair Show 2025 ครับ ภายในงานเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างครับพี่เป
โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้นะเป็นการเปิดตัวสีทำผมนะฮะ
โอ้
ล่าสุดใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็จะมีการแสดงโชว์บนเวทีด้วย
ว้าว
ภายในงานเนี่ยมีคนเยอะแยะมากมายแล้วก็มีบูธขายสินค้าด้วยฮะพี่ต้อ
โอ้โอเค เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยดีกว่า ตามผมมาเลยวู้
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย ไบมี่ Dorco L Angel
ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันที่บูธของ BarberBrain ของเรานะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูสินค้าภายในบูธกันเลยดีกว่าโอเคครับผมนี่เลยด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็นสินค้าของประเภทของปัตตาเลี่ยนนะครับผม จะเป็นไม่ว่าจะเป็นเลโอนะครับผม BlackBeast นะครับนี่หรือจะเป็นรุ่นใหม่แล้วครับผมปัตตาเลี่ยนของสเตลล่านั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นไดร์เป่าผม เครื่องอุปกรณ์ม้วนผมนะครับผมด้านหน้าเนี่ยก็จะมีทั้งสีของอะคริลิกนะครับผมหรือจะเป็น eye color นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกที่นึงกันเลยโอเคครับผมนี่เลยครับผมสินค้าใหม่ที่อยู่ด้านหลังผมนี่เลยครับ นี่คือสี Infinity นะครับผมเป็นสีตัวใหม่ของ L Angel นะครับผมที่นี่บอกเลยว่าเป็นที่แรกที่เราเอามาโชว์สินค้าตัวนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าพิเศษสุดๆเลย โอเคครับผมหลังจากที่เราไปดูบูธกันแล้วนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่หลังด้านหลังเวทีนะครับผมซึ่งด้านหลังเนี่ยเขากำลังเตรียมตัวขึ้นเวทีกันอยู่เนี่ยพี่ตือนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์พี่ตือดีกว่าพี่ตือสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ นะครับขอสัมภาษณ์นิดนึงครับพี่ตือ
ได้ครับผม
พี่ตือรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่จะได้ขึ้นเวทีในครั้งนี้ครับ
อ๋อ เราทำมา 15 ปีแล้วฮะ แล้วเป็นงานที่เขาเรียกว่าเป็น traditional ของวงการ barber salon เลยกับงาน Bangkok
ก็
International Hair Show นะครับ ที่เรากันมาทุกปีแล้วต้องขอบคุณพี่เป้ง ที่เป็นเจ้าของหนังสือ Hair and Beauty นะครับ ที่ให้เกียรติพวกเราให้ airtime ของพวกเราได้ขึ้นบนเวทีครับ
ผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผม
ครับผมซึ่งปีนี้นะครับผมคอนเซปต์ในการที่เราจะโชว์กันเนี่ยครับ ซึ่งเราเห็นประเด็นที่น่าสำคัญคือการพัฒนาของวงการ barber แล้วก็การที่มันไปเติบโตและไปเป็น intersect เข้ากับงานซาลอนครับผม
ครับผม
ดังนั้นคอนเซปต์ในงานปีนี้ครับ จะอยู่ในคำว่า hairdresser ที่จะโชว์ทั้งการตัดผมที่แบบ cutting เนี้ยบๆ มาพร้อมกับสีทำผมต่างๆนะครับ ซึ่งจะเป็นการต่อยอด ในการที่เราจะใช้คำว่า hairdresser ให้กับการตลาดของ Angel และ BarberBrain ทั่วประเทศ ที่เราจะจัดเวิร์กช็อปโรดโชว์ทั่วประเทศครับผม
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับปีนี้
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยครับปกติอยู่เบื้องหลังครับ วันนี้เป็นปีแรกที่ได้ขึ้น วันนี้นะครับก็มีขึ้นโชว์เรื่องการตัด แล้วก็มีการแบบโชว์สีผมเล็กน้อยครับ
ครับช่างโยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับผม2 ปีแล้วนะครับผมที่ช่างโยมาอยู่ได้มาที่รายการนี้ ช่างโยรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากคนเยอะมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษด้วยเพราะว่าปีนี้ได้ขึ้นไปโชว์บนเวทีไง
โอ้
ปีที่แล้วไปแบบไปเดินเฉยๆ
เอาไปเลยเฉยๆปีนี้ได้ขึ้นเลย
ปีนี้ต้องขึ้นไปตัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบนิดนึงตื่นเต้น
โอ้โห โอเคครับผมขอให้โชคดีนะครับช่างโยครับเอ้ยเดี๋ยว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  สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ตรงนี้แล้วนะ
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นไหมครับผมปีนี้
โอ้โหตื่นเต้นมากๆตอนเนี้ยไม่กล้าทำอะไรเลย
วันนี้ขึ้นมา10 ปีแล้ว
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มาเชิญกับช่างเฟิร์สนะฮะที่งานนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะขอพูดคุยกับเขาหน่อยดีกว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ความรู้สึกเกี่ยวกับงานนี้
สบายดีครับผม
เฮ้ยความรู้สึกเกี่ยวกับงานนี้
อ๋อ
ไม่ได้ถามตัวเองเป็นไง
อ๋อ งานใหญ่
อ่า
งาน ใหญ่มากแล้วก็ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้แล้วเนื่องด้วยวันเนี้ยผมมาก็
อืม
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
ก็เมื่อวานนะไม่เห็นไม่คิดว่าคนจะเยอะ
อ่า
วันเนี้ยมามันเกินคาด
งานเขามีวันนี้ไงเมื่อวานเขายังไม่มีคน
ใช่ มาดู ก็ชอบเป็นอย่างนี้ไง ผมก็เลยไม่ค่อยให้เครดิตไงเป็นอย่างนี้
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างวันนี้เราแบบเจอพี่ๆน้องๆช่างตัดผมเยอะไหม
อุ้ยเจอเยอะมากเลยบางคนก็เราเห็นชื่อเสียงเข้ามาเราไม่เคยได้คุยเป็นการส่วนตัววันนี้ก็ได้คุย อย่างบางคนได้คุยแล้วก็ไม่อยากรู้จักอย่างเช่นคนนี้ผมก็มีส่วนที่ทำให้ผมไม่ค่อยอยากมางานแบบนี้เพราะว่าแบบได้รู้จักแล้วเอ้ยรู้สึกไม่ดีจังเลยวะ
ครับขอบคุณครับ อ๋อ
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้รู้สึกดีด้วย
เออเออเออขอบคุณครับ วันนี้ช่างเฟิร์สมาทำอะไรที่งานนี้
เอ้ยผมมา เป็นพิธีกรครับผมงานแข่งที่นี่
อ๋อ อ๋อเป็นงานแข่งบนเวทีเลย
ใช่ใช่ใช่เป็นงานแข่งครับผม
ไม่ได้เป็นกรรมการใช่ไหมเป็นพิธีกร
ไม่ได้เป็นกรรมการครับปกติไม่รับงานกรรมการเพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้มา
อ๋อไม่รับอยู่แล้ว
เรารู้ตัวเองดีว่าเราแบบไม่ได้ตัดมา3 ปีแล้วแต่ก็
อ๋อ
ยังคุกคีอยู่แต่ว่าไม่ได้ตัดมันก็ทำให้แบบเอ้ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินเขาขนาดนั้น
อ่า อ่า
มันทำให้เราแบบเอ้ย เราทำงานที่เราสะดวกใจแล้วก็
เนี่ยพิธีกรแหละนะถนัด่ที่สุดแล้วตอน
ใช
สวัสดีคร
นี้นะฮะสวัสัดีครับสวัสดีครับพี่บิลลี่
บ สวัสดีครับ
ตอนนี้นะฮะก็อยู่กับพี่บิลลี่นะฮะ
สวัสดีครับบิลลี่สาววิชัยครับ
อะไรนะ
บิลลี่สาววิชัยแนะนำตัว <laughs> แนะนำตัว
วันนี้พี่บิลลี่มาทำอะไรในงาน
วันนี้มาเป็นกรรมการครับตัดสิน barber ของซิลดาครับ
อ๋อโอเคเป็นไงวันนี้คนแข่งแบบฝีมือเป็นไงบ้าง
ได้ครับ อันนี้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เหรอ
ใช่45 คนก็ต้องตื่นเต้นแทนน้องๆอ่ะจริง
อ่า
ๆ แล้วใช่ครับ
แล้วอยากจะสอบถามความรู้สึกหน่อยวันนี้ในงานบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
คึกคัก
คึกคักเนาะ
คึกคักเหมือนทุกปีที่ผ่านมาจริง ๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าแอบรู้สึกตกใจว่าเห็นน้องๆ
อืม
barber หน้าใหม่ๆเต็มไปหมดเลยก็ถือว่า
อืม
เป็นสิ่งที่ดีฮะเอาจริงๆฮะ
ครับผมก็หน้าใหม่นะฮะ แต่ผมไม่ใช่ barber
เราเห็นกันมานานแล้วนะจริงๆแล้ว
อ่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวจะให้พี่บิลลี่ฝากอะไรถึงช่างตัดผมหน่อยดีกว่าวันนี้เห็นมีน้องๆมาแข่งกันแล้วก็เป็นกรรมการด้วยอยากจะฝากอะไรถึงช่างรุ่นใหม่หน่อยดีกว่า
อ๋อโอเคก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะครับว่าถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาร่วมแข่งสนุกๆด้วยกันเอาจริงๆสุดท้ายแล้วก็
อ่า
อย่าไปคิดมากก็อยากจะให้ทุกคนมารู้จักกันมาร่วมสนุกด้วยกันก็ถ้ามีงานการแข่งขัน
อืม
อะไรก็ตามอยากให้น้องๆรุ่นใหม่ๆมาจอยกันมาสนุกด้วยกันดีกว่าจริงๆจะได้เห็นหน้าเห็นตากัน
อ่าครับผม ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราจะขึ้นจากฝั่งนี้ อันนี้คือฝั่งห้องเราที่เราอยู่นะครับคือตรงที่เป็นคนเดินขึ้นไปเป็นคนสุดท้าย ดังนั้นสองคนเนี่ยอาจจะต้องยืนฉีก
ตอนนี้ฮะผมก็อยู่ที่บูธของ BarberBrain นะครับผมตอนนี้เป็นไงฮะบรรยากาศภายในงานนะฮะทั้งงานทั้งวันวันนี้นะคนค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็จับจ่ายใช้สอยกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะที่สำคัญฮะนี่ฮะดูโอ้โห L Angel นะฮะสีผมที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนเปิดรายการฮะวันนี้ต้องบอกว่าสีผมสวยมากๆนะฮะนี่ฮะพี่ๆน้องๆนางแบบแล้วก็ทีมอาจารย์ที่ทำสีผมบนเวทีนะฮะวันนี้
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ตั้มนะครับผมร้านแชร์แชร์กันแล้วเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของพี่ตั้มกันดีกว่าว่า หลังจากที่ได้ขึ้นเวทีไปแล้ว ความรู้สึกกับปีที่แล้วกับปีเนี้ยจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าโอเคผมขอถามพี่ตั้มนะ
ปีนี้ก็มีความตื่นเต้นคนละแบบ
อ่า
ปีที่แล้วเนี่ยก็คือขึ้นไปสัมภาษณ์บนเวทีเกี่ยวกับประสบการณ์เรื่อง barber ที่เดินทางไปต่างประเทศ
ใช่ครับพี่
แต่วันนี้มีความเป็น L'ANGEL กับ BarberBrain ผสมกันเรื่องสี
อ่าใช่ครับผม
มีความเป็นซาลอนผสม barber และได้ขึ้นตัดโชว์บนเวที Bangkok International Hair Show 2025 นะครับซึ่งเป็นการขึ้นเวทีครั้งแรกของผมด้วย
อ่า ในการแบบทำสีผมนี้ด้วยป่ะครับพี่
ตัดผม ตัดผมด้วย
แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างครับผมแบบมีคนสนใจเยอะไหมครับ
อ๋อมีคนมาขอผ้าครับเมื่อกี้
เออขอภาพไปทำอะไรครับ
เอาไปไม่รู้ไปทำอะไรครับเมื่อกี้ <laughs> เอาไปเช็ดปากมั้งสงสัยครับก็ผลตอบรับดีครับเมื่อกี้คนก็ยืนดูแล้วสอบถามแล้วก็อยากได้ของครับเมื่อกี้แล้วก็แจกแล้วก็ยืนแจกกันสนุกสนานกันเลยทีเดียว
เนี่ย อ๋อ ในเมื่อกล้าขอผมก็กล้าให้
กล้าให้ฮะ
โอเคครับผมขอบคุณพี่ตั้มมากเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดี โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมกับงานอีเวนต์ในวันนี้นะครับผมและรายการดีๆอย่างเงี้ยเนี่ยจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีอย่าง
ครับ
BarberBrain สนับสนุน Barber ไทยครับ
L Angel แตกต่างอย่างโดดเด่น
ผลิตภัณฑ์ใบมีดจากเกาหลีดอโกครับ
ครับผมและสามารถติดตามนะรายการ Top Barber ของเรานะฮะได้ทาง channel ของ YouTube นะครับ
BarberBrain TV ครับผม แล้วก็ Facebook BarberBrain pomade Official ครับ ครั้งหน้าเนี่ยเราจะมีไปที่ไหนทำอะไรก็ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ไปก่อนครับสวัสดีครับ
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย สนับสนุนรายการโดย BarberBrain by Me Dorco L Angel